โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้ช่วงนครปฐมชุมพร ระยะทาง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร จำนวน ห้า สัญญาในวงเงินก่อสร้าง สามหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท สำหรับสัญญาที่ หนึ่ง ช่วงนครปฐมหนองปลาไหล ระยะทาง เก้าสิบสาม กิโลเมตร งานก่อสร้างสำคัญอยู่ที่บริเวณจังหวัดราชบุรี ที่มีงานสร้างสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำแม่กลอง ยาว หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร บริเวณสะพานธนรัชต์และสะพานจุฬาลงกรณ์ ซึ่งพบว่าใต้แม่น้ำมีระเบิดจากสมัยสงครามโลกครั้งที่สองจำนวน เจ็ด ลูก และมีความอ่อนไหวมาก เพราะสามารถจุดชนวนได้ด้วยการถูกกระทบ เพราะบนระเบิดแต่ละลูกนั้นมีสารเคมีชนิดพิเศษ ที่ช่วยให้เกิดการจุดชนวนง่ายขึ้น และยังไม่หมดอายุ ซึ่งระเบิดอยู่ในน้ำมานานกว่า แปดสิบ ปี การก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ช่วงนครปฐมหัวหิน จึงต้องมีการปรับแบบช่วงที่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำในตัวเมืองราชบุรี โดยได้ปรับแบบเป็นสะพานแขวนที่ไม่มีเสาตอม่อในลำน้ำ คล้ายกับโมเดลของสะพานพระรามแปด ล่าสุดการออกแบบสะพานแล้วเสร็จ โดยสะพานแขวนรถไฟอยู่ห่างจากจุดที่มีระเบิดประมาณ ห้าสิบ เมตรขณะนี้ผู้รับจ้างได้เข้าพื้นที่ก่อสร้าง และเริ่มเจาะเสาเข็ม เพื่อก่อสร้างฐานรากฝั่งค่ายภาณุรังสีแล้ว ซึ่งเป็นสะพานขึง ไม่มีเสาตรงกลางแม่น้ำเป็นทางเดี่ยว มีความยาว หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร และมีความสูง สิบหก เมตร นับจากสันรางถึงยอดสูงสุดของเสากระโดงที่รั้งสายเคเบิลค่ะ การก่อสร้างสะพานแขวนรถไฟจะแล้วเสร็จประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสะพานแขวนแห่งนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี คู่ขนานกับสะพานจุฬาลงกรณ์ ถือเป็นสะพานแขวนรถไฟแห่งแรก และมีความยาวที่สุดในประเทศไทย ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยจะกราบบังคมทูลพระกรุณา ขอพระราชทานชื่อต่อไป อย่างไรก็ตามเมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จ สะพานแขวนรถไฟแห่งนี้จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดราชบุรีค่ะ สำหรับความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้ช่วงนครปฐมชุมพร ระยะทาง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร วงเงิน สามจุดสามเก้า หมื่นล้านบาท ภาพรวมการก่อสร้างคืบหน้า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยสัญญาที่ หนึ่ง นครปฐมหนองปลาไหล เก้าสิบสาม กิโลเมตร มีความคืบหน้า ห้าสิบแปดเป เปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ สอง หนองปลาไหลหัวหิน เจ็ดสิบหก กิโลเมตร บริษัทซิโนไทย เอนจิเนียริ่ง แอนด์คอนสตรักชั่น จำกัด เป็นผู้รับจ้างคืบหน้า หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ สาม หัวหินประจวบคีรีขันธ์ แปดสิบสี่ กิโลเมตร มีความคืบหน้า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ สี่ ประจวบคีรีขันธ์บางสะพานน้อย แปดสิบแปด กิโลเมตร กิจการร่วมค้า เค เอส ซี เป็นผู้รับจ้างคืบหน้า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และสัญญาที่ ห้า บางสะพานน้อยชุมพร แปดสิบ กิโลเมตร มีความคืบหน้า สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ตามแผนโครงการดังกล่าว จะก่อสร้างแล้วเสร็จปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และพร้อมเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้การเดินทางด้วยรถไฟ จากสถานีหัวลำโพงถึงจังหวัดชุมพร ใช้เวลาเพียง ห้า ชั่วโมง จากปัจจุบันที่ใช้เวลาเดินทางถึง แปด ชั่วโมง ยกระดับการเดินทางทางรางสู่ภาคใต้ค่ะ